สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้นะคะ จะมาคำนวณสูตรหวยลาวกันนะคะเนาะ ในวันที่ ผลหวยลาวในวันที่เจ็ดนะคะ อ่ะมาดูผลหวยลาวสูตรที่หนึ่งกันนะคะในชุดนี้เนาะ สามตัวนะคะเด่นนะคะวันนี้เนาะจะมีอยู่ที่ศูนย์หนึ่ง สองนะคะ อ่ะจะมีศูนย์มีหนึ่งมีสองนะคะ มาดูคู่ชุดแรกกันเลยนะคะเนาะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สามนะคะ และศูนย์สี่นะคะเนาะ คู่ต่อมานะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสามนะคะ และหนึ่งสี่นะคะ คู่ต่อมานะคะ สองหนึ่งนะคะ สองสองนะคะ สองสามและ สองสี่นะคะ อ่ะวันนี้แอดขอเพิ่มนิดหนึ่งนะคะเนาะขอเพิ่มเบิ้ลเบิ้ลนะคะเบิ้ลเบิ้ลกันอยู่ที่ สี่สี่ หกหกนะคะ ห้าสี่นะคะ เนาะ และ สามสี่นะคะ ห้าหกนะคะเนาะ อ่ะวันนี้แอดเพิ่มนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ ในสูตรนี้นะคะเนาะสูตรลาวที่หนึ่งนะคะ มาดูเด่นกันนิดนึงนะคะเนาะวันนี้นะคะ เลขที่เด่นเด่นนะคะเนาะจะมีอยู่ที่ ติดหนึ่งนะคะ ติดสองและติดสามนะคะเนาะ จะมีมีหนึ่งมีสองและมีสามนะคะในสูตรนี้เนาะ อ่ะ เห็นเห็นกันเลยนะคะเนาะ ที่จะมานะคะ มีหนึ่งกับสองเนาะแอดขอเลือกที่ เด่นหนึ่ง รองสองนะคะเนาะ เด่นหนึ่งรองสอง เด่นแรกนะคะ สองสองนะคะ สามหนึ่งนะคะ สองสามนะคะ สี่สี่และ ห้าสี่นะคะเนาะแอดเลือกในโซนนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะนะ นะคะ ในโซนนี้เนาะ มาดูสูตรที่สองกันต่อนะคะ อ่ะ สูตรสองกันต่อเลยเนาะ วันนี้จะลงคลิปเดียวนะคะสามสูตรรวดเลยนะคะเนาะให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่ะ มาดูสูตรสองกันต่อนะคะ ในชุดแรกเนาะจะมีอยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สองและสามนะคะเนาะ ติดศูนย์ติดหนึ่งติดสองติดสามนะคะในสูตรนี้นะคะเนาะ คู่แรกนะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์ห้า และศูนย์เจ็ดนะคะ โซนต่อมานะคะ อ่ะขออภัยเขียนผิดเนาะ หนึ่งหนึ่งนะคะ อ่ะถูกแล้วหนึ่งศูนย์ออกขออภัยนะคะแอดเขียนไปทั่ว นะคะขออภัยเด้อ อ่ะมาเขียนใหม่เนาะ หนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้านะคะและ หนึ่งเจ็ดนะคะเนาะโซนต่อมานะคะ สองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองห้าและ สองเจ็ดนะคะ สามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามห้าและ สามเจ็ดนะคะ ผิดหายไปไหนนะคะเดี๋ยว แอดขอลบนิดนึงเนาะ มันดูขี้เหร่นะคะเนาะ อ่ะ นี่จะเป็นในสูตรนะคะเนาะ นะคะ อ่ะ เนาะอันนี้เป็นในสูตรสองเนาะมาดูชุดเด่นๆนะคะวันนี้เนาะ อ่ะแอดขอเลือกสามนะคะ ชุดเด่นวันนี้จะมีอยู่ที่ สาม สี่และห้านะ อ่ะ เพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มอยู่ที่ ห้าหกนะคะ แปดสองนะคะ สามเจ็ดนะคะ และ ห้าสี่นะคะเนาะ ส่วนเบิ้ลเบิ้ลนะขอติดอยู่ที่ หกหก สี่สี่นะคะเนาะ อ่ะ วันนี้สูตรสองนะคะเนาะ จะติดในนี้เลยนะคะ ติดสามติดสี่ติดห้าแอดขอเลือกเด่น สามนะคะลอง ห้าเนาะ นะคะ สามแรกนะคะ ขอเลือกอยู่ที่ อ่ะอีกตัวหนึ่งขอขออภัยเนาะขอเพิ่มที่ สามเก้านะคะเนาะ สามเก้า สามเจ็ด อ่านี้มีสามเจ็ดเนาะแอดขออภัยนะคะ อ่ะลบไปเลยเนาะ อ่ะ สามเจ็ด ห้าหกนะคะ ห้าสี่ และห้าสามนะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ ห้านะคะเนาะ วันนี้แอดเลือกในสูตรสองให้กับเพื่อนๆนะคะ มาดูสูตรสามนะคะเนาะ อ่ะสูตรสามนะคะ ตัวเด่นนะคะเนาะวันนี้เนาะสูตรสามจะมีอยู่ที่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง และสองนะคะ ติดเก้าติดศูนย์ติดหนึ่งติดสองเนาะในสูตรนี้นะคะเนาะ คู่แรกนะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะ อ่ะส่วนต่อมานะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะคะ สองสี่นะคะ สองห้า สองหกและ สองเจ็ดนะคะเนาะอ่ะนี่จะเป็นในสูตรนะคะเนาะ นะคะ อ่ะเลขเด่นนะคะในชุดนี้เนาะ ขอเลือกนะคะ สามสี่และห้าเนาะ สามสี่ห้านะคะในชุดนี้เนาะ แอดขอเลือกเด่นที่ ห้า รองสี่นะคะ เนาะ ขอเพิ่มนะคะขอเพิ่มเลขนิดนึงขอเพิ่มอยู่ที่ แปดสี่นะคะ แปดสองนะคะ ห้าสี่และ ห้าหกนะคะเนาะ เด่นเด่นก็จะมีเลยเนาะในสูตรเขาจะมีเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าและสองห้านะคะ เนาะถ้าท่านใดชอบในสูตรนะคะเนาะ จะเห็นว่ามีอยู่ที่สองห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าห้านะคะ ส่วนรองสี่จะมีอยู่ที่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่และสองสี่นะคะ เนาะ อันนี้จะเป็นในสูตรนะคะเนาะ แต่ที่แอดจะเลือกนะคะแอดขอเลือกอยู่ที่ แปดสี่นะคะ แปดสอง ห้าสี่และ ห้าหกนะคะเนาะ แอดจะเลือกประมาณนี้นะคะ ท่านใดชอบในสูตร เนาะวิ่งนะจะมีอยู่นี่เลยเนาะ อ่ะขอเพิ่มนะคะขอเพิ่มที่สองห้านะคะและ เก้าสี่นะคะเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรสามนะคะ ถ้าชอบนะคะเนาะ อ่ะแอดขอเลือกที่แอดระบายสีส้มนะคะ ส่วนท่านใดชอบในสูตร จัดได้เลยนะคะเนาะในสูตรเราก็มีอยู่นะคะเนาะ อ่ะวันนี้ สามสูตรลาวนะคะ นะคะหนึ่งสองสามนะคะ กับสูตรลาวเนาะ จัดให้เพื่อนๆนะคะในชุดนี้กันเลยในคลิปนี้เลยนะคะเนาะ อ่ะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจัดกันไปเลยนะคะเนาะ วันนี้แอดลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะเนาะขอทุกท่านโชคดีนะคะ ในวันพุธเนาะ นะคะในวันที่เก้าเนาะผลออกนะคะอ่ะโชคดีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอยู่นะคะเนาะขออภัยที่ห่างหายไปนะคะเนาะ อ่ะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ ขอวันนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆเนาะโชคดีนะคะ ตรุษจีนนี้เนาะนะคะอ่ะลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ